สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะแอดลูเพิร์ตมารายงานตัวครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นโพสต์นี้บน Twitter หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโพสต์ที่อ่านแล้วหงุดหงิดมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยให้ความสนใจกับโพสต์นี้ค่อนข้างจะเยอะเลย เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามารีทวีตกันด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยแอดคิดว่าน่าจะเป็นแอนตี้ที่ต้องการยุยงนะครับให้เกิดความแตกแยกเลยแหละ เพราะว่าดูจากชื่อนะฮะก็จะมีธงเมกาอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ดูจาก background รูปเนี่ยก็เป็น background ที่มีธงเมกาเช่นกันนะฮะ อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าแอดไม่ได้ว่าเมกาเขานะครับ แต่คนที่ทำแบบนี้เนี่ยแอดคิดว่าเขาต้องการทำให้เมกาเนี่ยเสียหายนะครับ โดยการเลือกใช้ทั้งรูปธงทั้งอะไรต่างๆนานาที่มาโพสต์ใน account นี้เนี่ยแอดคิดว่าเขาตั้งใจมาปั่นแหละ แล้วทีเนี้ยคนมันก็ดันเห็นด้วยซะงั้นนะฮะเขาลงไว้ประมาณว่าทำไมลิซ่าจากแบ็คพิงค์เนี่ยถึงได้หมกมุ่นนะอยู่กับวัฒนธรรมของคนผิวสี ซึ่งอันนี้แอดอ่านให้มัน soft ลงนะ เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนเลยว่า black culture นะฮะเขาบอกว่าเธอจำเป็นต้องเข้าชั้นเรียนที่มีความอ่อนไหวทางเชื้อชาติ เพื่อแก้ไขปัญหาการเสพติดการจัดสรรวัฒนธรรม คืออย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือเขาเอาน้องมาเป็นเครื่องมือนะครับ ถ้าถามแอดเนี่ยคือสีผิวของน้องเนี่ยอันนี้เนี่ยน้องน่าจะมีการทาเนาะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อให้โทนผิวเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของศิลปินนะฮะ จะเห็นได้เยอะว่าศิลปินฝั่งสากลเนี่ยบางคนก็ทาผิวสี บางคนผิวสีก็แบบทำให้เป็นผิวขาวอะไรแบบนี้ คือมันเป็นงานศิลปะงานอาร์ตนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ culture อะไรขนาดนั้นเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดคิดว่าเขาต้องการยุยงเกี่ยวกับเรื่องของคนผิวสีนะครับเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจริงๆทุกอย่างมันควรจะเท่าเทียมได้แล้วนะครับ แต่ว่าในสากลนะครับก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งอเมริกาหรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาหลักๆนะครับในการเหยียดสีผิวเนาะ คือมันคือปัญหาที่มีมานานมากๆแล้วนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมตรงนี้นะครับ ซึ่งแอดเชื่อว่าทางฝั่งเขาเนี่ยถึงจะเป็นประเทศเสรีแค่ไหนถึงจะแบบเอ่อเกิดความอะไรมากมายแค่ไหนเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันหมดไปได้เนาะ ก็ยังมีคนผิวสีเนี่ยออกมาเรียกร้องอยู่เป็นประจำนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็พานทำให้น้องโดนว่าไปด้วยนะฮะ ถามว่าโดนว่าในที่นี้คืออะไร คือแอดจะบอกว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างจะแบบโอ้โห เป็นคนที่นิสัยไม่ดีเลย แล้วก็แอดคิดว่าก็คงแอนตี้หรืออะไรด้วยแหละรวมๆกันมาเนาะ ซึ่งเขาพูดประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังสั้นๆนะครับ ถึงบางคอมเมนต์ที่ฟังแล้วมันหงุดหงิดจริงๆเนาะ เขาก็มากล่าวหานะครับว่านี่คือผิวปกติของน้องคือสีแบบนี้ เธอเนี่ยหนีไม่พ้นหรอก เพราะเธอเนี่ยมาจากเมืองไทย เออ เหยียดถึงประเทศกันแล้วนะทุกคน การที่เป็นคนสีผิวเข้มเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะ เพราะส่วนตัวแอดเองก็ไม่ได้ขาวอะไรเป็นเรื่องปกตินะฮะ คือการเหยียด culture แบบนี้เนี่ยแอดคิดว่ามันไม่โอเค แล้วก็ถ้ามองให้กว้างๆนะครับ ด้วยความที่ตั้งใจใช้รูปโปรไฟล์มีธงชาติอเมริกาเอ่ยตั้งใจเอาธงชาติอเมริกามาใส่ต่อชื่อท้ายเอยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาต้องการยุยงปลุกปั่นนะครับ เกี่ยวกับกระแสคนผิวสีเป็นอย่างที่แน่นอนเนาะด้วยการดึงลิซ่านะครับมาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารตรงนี้ ถามว่าทำไมก็แน่นอนครับ ชื่อเสียงของน้องล้นหลามนะ แล้วตอนนี้เนี่ยประเด็นของน้องเนี่ยถูกพูดถึงไปเยอะแยะมากมายนะฮะ ด้วยการที่กำลังจะปล่อยเพลงเนาะก็จะมีการโหมกันอยู่ตลอดนะครับทำให้นี่แหละเป็นเครื่องมือของคนกลุ่มพวกนี้เลย แอดคิดว่าบางทีอาจจะกว้างกว่าแอนตี้ด้วยซ้ำไปนะครับ คนที่มาทำเรื่องแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่จงใจปลุกปั่นยุยงเลยนะฮะ โดยการหยิบลิซ่ามาเป็นเครื่องมือนะครับ อันนี้ไม่โอเค แล้วก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เหยียดมาถึงเชื้อชาติเนี่ย แอดก็คิดว่าไม่โอเคเช่นกันนะครับ คือคอมเมนต์ไม่ดีเลยเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าถ้าใครเข้าไปใน Twitter เนี่ยจะเห็นโพสต์นี้หรือเปล่า แต่ว่ามันอยู่ในหัวข้อยอดนิยมเลยทุกคน คือแบบเข้ามาถึงพิมพ์ชื่อน้องอะลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ย มันก็ขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าต้องออกมาพูดเรื่องนี้แล้วแหละ มันไม่โอเคนะฮะ คุณไม่ควรเอาน้องมาเป็นเครื่องมือทางด้านวัฒนธรรมทางด้านการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรหยิบมาเลยนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะครับ แล้วคนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อย่างเช่นลิซ่าเนี่ย คือน้องน่าสงสารมากนะครับ คือน้องทำเพลงอยู่ดีๆ น้องโปรโมทอยู่ดีๆ ก็ถูกคนบางกลุ่มเนี่ยที่ต้องการจะปลุกปั่นเนี่ยดึงน้องมาเป็นเครื่องมือซะงั้น เพราะชื่อเสียงเพราะกระแสที่กำลังมีอยู่ในตอนนี้ ก็เลยดึงน้องเข้ามานะครับ แล้วนอกจากการดึงน้องมาเป็นเครื่องมือในการปลุกปั่นเรื่องสีผิวหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยทำให้น้องเนี่ยพลอยโดนไอ้คนที่ไม่ชอบน้องหรือว่าแอนตี้เนี่ยเข้ามานั่งคอมเมนต์น้องว่าน้องว่าประเทศของน้องไปอีกนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้ามากๆนะครับ ขออภัยถ้าพูดไม่สุภาพนะครับ แต่จริงๆมันมันคือการกระทำที่เลวทรามมากๆ ไม่ควรเอาน้องมาแขวนแบบนี้พูดจากใจจริงเลยนะฮะคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะซีเรียสหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ